มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการจองหุ้น IPO นะคะ ในเมื่อเราเป็นลูกค้า finansia เราก็จะได้สิทธิ์จอง ALIBABA DR นั่นเองนะคะเพื่อน คลิกไปเลยค่ะ กดหน้าเลือกบัญชีแล้วก็กดบัญชีของตัวเอง จำนวนขั้นต่ำก็คือ 2,000 หน่วยเนาะแล้วก็กดไปก่อน เติมเติม ปึ๊บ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  นี่นะคะอ่านรายละเอียดนี่นี่คุณนี่นี่นี่ตามมาที่นี่จำนวนขั้นต่ำอีเมลเข้ามาแล้ว รวมเป็นราคาต่อหน่วยนะคะ 8 บาท8คูณ2,000 ก็เท่ากับ 16,000 บาทนะคะ กรุณาชำระเงินภายในวันที่ 17 หากไม่ชำระในเวลาที่กำหนดถือว่าท่านสละสิทธิ์นั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือวิธีชำระเงินนะคะในเมื่อเราจองเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันธนาคารของเรานั่นเองเลยค่ะแล้วก็กดไปที่สแกนจ่ายค่ะ QR code ที่เรามีอะค่ะของ finansia เนาะง่ายมากๆเลยนะคะ การเติมเงินให้แต่เรามีเติมเข้าไปอะค่ะ <laughs> ซึ่งเราก็มีพอดีเป๊ะเลย ยอดเมื่อกี้ที่เราอ่านเนาะ16,000 บาทใส่ยอดเข้าไปเลยจ้า เราก็เติมไปที่พร้อมเพย์ finansia ไซรัส ใส่รหัสของเราเลยจ้า เท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่พอร์ตนิดนึง แล้วก็ได้รับอีเมลแจ้งมาแล้ว เรากดจองไปเรียบร้อยแล้ว เงินในพอร์ตของเราก็จะมี 16,011 บาท